สวัสดีครับ สวัสดี FC กะมักถ่ายเนาะนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ วนอุทยานภูหมูนะครับ มือนี้ขึ้นมา กลาง มันไม่กลางเต็นท์นะครับ เป็นกลางเป นะครับกลางเปนะครับ ไปเบิ่งกันครับ มือนี้ขึ้นมากลางเปนอนช่วง บ่ายๆครับ มานอนเว้นนะครับผม พาเด็กหน่อยขี่ดื้อมาสองคนนะครับ ก็เลยมากางเปชิวๆกันตรงนี้นะครับ มื้อนี้ถือโอกาสนะครับขึ้นมาเบิงธรรมชาติครับช่วง บ่ายๆครับพี่น้อง ภูหมูกาบรรยากาศดีเช่นเคยครับ แล้วก็การพัฒนาของภูหมูก็เปลี่ยนไปนะครับ ผมมีเครื่องดื่มนะครับ มีการเก็บการเข้าบริการสำหรับ ไอ ประชาชนนะครับ ผมลูกค้าที่อยากมานะครับ ผมมากางเต็นท์นะครับก็เสียค่ากางนะครับผม นี่ผมจะพาไปเบิ่งครับ นะครับ ส่วนโซนตรงนี้เพิ่งกับปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าไว้อย่างดีเลยนะครับปลูกหญ้าไว้ นะครับสำหรับการกางเต็นท์หมองนี้ก็สวยเลยนะครับ มุมมองออกมาสวยเลยนะครับ แต่ก่อนนี่กางบ่ค่อยได้บ่ค่อยงามครับ เป็นลานจอดรถนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น จุดกางเต็นท์นะครับ สวยๆเลยนะครับก็ นี่ พี่น้องครับชาวแคมป์นะครับเพิ่นมา นั่งเล่นนะครับกางเต็นท์อยู่ ที่หนึ่งนะครับ ผม นี่บรรยากาศ ตรงผา ระเบียงตะวันนะครับ นี่ครับ ส่วนมากครับมาถ่ายฝั่งนี้ครับเพราะว่าฝั่งนี้สวยกว่านะครับ ฝั่งนี้สวยกว่า นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนาฝนปลายๆแล้วนะครับกาสี พัดเปลี่ยนไปเป็นนาฤดูหนาวนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับ อยากจะมาเที่ยวนิคมคำสร้อยครับ อยากมีลานกางเต็นท์ครับ ต้องที่นี่เลยวนอุทยาน ภูหมูนะครับนี่ไงมากับเด็กน้อย เนี่ยชื่ออะไรคะ
ชื่อแองจี้ค่ะ
น้องจี้นะครับ ผู้ที่อยากมากางเต็นท์ครับบรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศระดับร้อยล้านเลยนะครับสำหรับนิคมคำสร้อยนะครับ ผม ก็เชิญได้เลยนะครับ ที่อุทยานภูหมูครับสำหรับคนบ่มีเต็นท์กะนะครับ กับทาง อุทยานนะครับ มีเต็นท์ให้เช่านะครับ ผม200กว่าบาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ200กว่าบาท นะครับ ก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับ ผมโทรมาก่อนนะครับ มาจองกันก่อนนะครับ ผมสามารถโทรมาจองให้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ จะ ทำการกางเต็นท์ให้นะครับ ผมสบายไม่ต้องเก็บเต็นท์นะพี่น้องเปิดกางให้เลยนะครับ The Best นะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับนิคมคำสร้อยครับ
กะมักถ่ายเนาะ